ก็หลังจากที่ Bitcoin มีการปรับตัวย่อลงมาประมาณ 4,000 จุดนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสจะเกิดอะไรได้บ้าง จะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงหรือยัง หรือว่าจะขึ้นต่อนะครับ อ่ะวันนี้เนี่ยก็อยู่กับช่อง Crypto Hard นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มของตลาด crypto นะครับ ก็จะมีเหรียญ BTC นะครับ ETH SOL DOGE แล้วก็ BNB นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับไม่ได้มีการแนะนำโบรกไม่ได้มีการชักชวนการลงทุนหรือว่าขายคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin ก่อนแล้วกันเนาะหลังจากที่มีการปรับตัวย่อลงมานะครับ มันมีโอกาสจะเกิดอะไรได้บ้าง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เลยนะครับ หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยมีการย่อลงมานะครับ มาเจอในส่วนของ supply เก่านะครับ หรือว่าแนวต้านเก่าเนาะซึ่งมันเคยเป็นจุดที่กดให้ Bitcoin เนี่ยอยู่ในช่วงของการ sideway นะครับ เพราะว่ามันทะลุขึ้นไป เวลาย่อลงมานะครับจะเป็นการ retest เนาะส่วนใหญ่เนี่ย retest เสร็จปุ๊บเนี่ยจะขึ้นต่อ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในโซนนี้ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยแอดเห็นนะครับจะมีในส่วนของ order block นะครับแอดขอพิมพ์ไว้ก่อนนะ อ่ะอันนี้เนี่ยคือในส่วนของ OB นะครับตัวของ Bitcoin เนี่ยมาแตะในส่วนของ order block นะครับก็มีการดีดตัวขึ้นอยู่นะคุณผู้ชม นะครับข่าววันศุกร์เนี่ยก็ค่อนข้าง sideway เลยแหละนะครับมีการกระชากขึ้นแล้วก็ตบลงมานะครับ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราดูจากโครงสร้างของตลาดนะครับตัว Bitcoin เนี่ยยังอยู่ในโครงสร้างของขาขึ้นอยู่นะคุณผู้ชมยังอยู่ในโครงสร้างของขาขึ้นนะครับมันจะเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันมีการหลุดออกจากกรอบฝั่ง buy ตรงนี้ครับ ถ้าต่ำกว่า 65,500 เนี่ยตัว Bitcoin จะเป็นการย่อลงแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดพฤติกรรมแบบนี้ก็คือการ ติดนะครับแล้วก็ทะลุกรอบปุ๊บเนี่ย ย่อลงแบบนี้เลยเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดก็ยังไม่เห็นภาพนั้นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการเล่นตามโครงสร้างเนาะก็คือการย่อ buy นะครับเนื่องจากยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับใช้ฟิโบนัชชีเนี่ย ทดสอบดูก่อน ปึ๊บจับจากจุดต่ำสุดนะครับขึ้นไปจุดสูงสุด สิ่งที่เราเห็นนะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยตัว Bitcoin นะครับถ้ามองในมุมมองของการซื้อของเนี่ยเราจะอยู่ในโซนพรีเมียมนะก็คือโซนราคาถูกนะครับเนื่องจากตรงโซนนี้เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าแนวฟิโบ 50% ครับ แนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวซื้อของนะซึ่งถ้าใครที่เป็นการเข้าเทรดนะครับโดยอาศัยราคาพรีเมียมนะครับหรือว่าราคาต่ำกว่า 50% นะครับก็สามารถเข้าซื้อได้ นะแล้วก็อย่าลืมตั้ง SL กันด้วย แต่ว่าใครที่เป็นสาย spot นะครับอยาก run trend เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทำได้แล้วก็จุดในการยอมแพ้จริงๆเลยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 65,500 นะครับเพราะฉะนั้นเราไปใน time frame 1 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมีการเสียทรงการลงไหมก็มีนะคุณผู้ชมนะ หลังจากที่มันเนี่ยมีการเสียทรงขาขึ้นใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดในการ CHoCH นะ หรือว่าการ break low ลงมานั่นแหละคุณผู้ชม ปึ๊บ หลังจากที่มีการ break low ลงมานะครับ ก็เกิดการ BOS ขึ้นรัวๆเลย นะครับโซนนี้เนี่ยก็ BOS นะครับ โซนนี้ก็ BOS ลงมานะ ปึ๊บ อ่ะไล่โครงสร้างก่อนนะครับ จะได้เข้าใจเนาะหลังจากนั้นนะครับ มันก็มีการดีดตัวขึ้นนะครับ แล้วเกิดการ change of character อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม ปึ๊บ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะโฟกัส buy ได้แล้วนะ เพราะว่า มันมีการ break high เก่านะครับ ย่อลงมา อยู่ในช่วงของการ sideway เนื่องจากเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเรางัด buy ตรงโซนนี้เนี่ย มันก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ตั้ง SL ไว้โซนด้านล่าง ประมาณ 68,200 นะครับ ก็ SL อยู่ประมาณ 1,200 จุดแต่ผู้ชมค่อนข้างกว้างนะ เพราะว่ามันเป็นโซนใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถ ทำได้นะ แล้วก็ buy โซนนี้ไปเลย ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ TP แรกเนี่ยก็จะไป TP ที่ swing high นะครับ ผลตอบแทนเนี่ย1ต่อ 2.5 ก็คือถ้าเราเสียเราเสียแค่1นะครับ ถ้าได้เราได้ประมาณ 2.5 ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมถ้าใครที่จะงัด buy ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไปลุ้น TP ที่โซนนี้ครับ เนื่องจากมันมองเป็น อ่ะมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้คลิปหยุดนะ ก็ประมาณนี้ผู้ชมมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไป 73,000นะครับ เนื่องจากโซน 73,000เนี่ยแอดมองว่ามันเป็นโซนสภาพคล่องแล้ว นะครับ มีการทำ swing high ที่พอกันไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้ตรงนี้แอดให้เป็นสภาพคล่อง ก็โครงสร้างนะครับแอดยังมองว่าสามารถขึ้นได้นะ ถ้าเกิดว่ามันลงนะครับ ก็ยอมแพ้คุณผู้ชมแล้วก็รอการฟอร์มตัวในการหยุดลงแล้วค่อยงัด buy นะครับ ประมาณนี้ต่อไปครับในส่วนของ Ethereum นะครับ ในโซน FVG เนี่ยหลุดนะ หลุดนะครับ แล้วก็ลงไปหาโซน demand เก่าแทนนะคุณผู้ชม หรือว่าโซน OB นั่นแหละคุณผู้ชม เนี่ยลงไปแตะนะครับ ปลายไส้แล้วดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน นะตอนนี้ลงมาในช่วงของการ sideway อีกแล้วนะครับ ถามว่ามันงัด buy ได้ไหมคือจริงๆมันงัด buy ได้นะครับ เนื่องจากมีการเสียโครงสร้างนะครับของฝั่งลงใน time frame 1ชั่วโมงเนาะ ถ้าจะงัด buy นะครับคุณผู้ชมตั้ง SL ไว้ด้วยนะ SL ประมาณนี้นะครับ ผลตอบแทนตอนนี้เนี่ยเอาสัก1ต่อ2ก่อนแล้วกันเนาะ แต่จริงๆเนี่ยมันน่าจะไปวาง swing high มากเลยนะ แต่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ ในการเก็บกำไรระยะยาวขนาดนั้นนะครับ ก็แบ่งไปคุณผู้ชมนะครับ มีการเก็บที่สวิงนี้ก่อน 2,600 ก่อนนะครับ แล้วก็ไป 2,060 นะครับ แล้วก็ค่อยไป swing high อีกอันหนึ่งนะ ซึ่ง SL เนี่ยอยู่ด้านล่างครับ ประมาณนี้ เนี่ยผลตอบแทนมันก็จะคุ้มค่าหน่อย ต่อไปนะครับในส่วนของ SOL SOL เนี่ย คือคาดการณ์ถูกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นในส่วนของสภาพคล่องนะ แต่ว่า มันลงมาหาในส่วนของ OB ภาพใหญ่เลย นะครับ มันก็ติดตรงโซนนี้เลย แอดนึกว่ามันจะเล่นในส่วนของ order block ชุดนี้ คือมันแตะก่อนนะ แตะแล้วมันก็มีการดีดตัวขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่านั่นแหละครับแรงมันไม่พอเนาะ เวลาแตะครั้งแรกเนี่ยมันจะเด้งเสมอนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไหลลงแรงๆแบบนี้เนี่ย มันเอาไม่อยู่นะครับ มันต้องรอเสียโครงสร้างก่อนแล้วก็ค่อยงัด buy เพราะฉะนั้นเราไปย่อยกันดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็มีการเสียโครงสร้างอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมใน time frame ย่อยๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ อาจจะยังไม่ปลอดภัยถ้าจะงัด buy แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนของพรีเมียมนะครับ โซนของถูกเลย ก็ต่ำกว่าแนว Fibo 50 เนาะ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงโซน 0.618 นะครับ เป็นโซนที่มีโอกาสในการกลับตัวค่อนข้างสูงเลยแหละ ถ้าจะงัด buy ตรงนี้นะครับ มันสามารถทำได้นะ แล้วก็อย่าลืมตั้ง SL ต่ำกว่า swing low นี้นะครับ TP เนี่ยไปตั้งบริเวณ high นะครับ ผลตอบแทน1ต่อ2ได้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่คุณผู้ชม ประมาณนี้ นี้ SL นะครับ ด้านบนเนี่ย TP ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Dogecoin อ่ะเรามาดูในส่วนของฝั่ง Dogecoin นะครับ หลังจากที่มีการปรับตัวนะครับ แล้วก็เริ่ม sideway ย่อเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังรอที่เดิม ตัวตอนนี้มันติดโซน FVG นะครับ แต่ไม่ค่อยปลอดภัยคุณผู้ชมไปรอในส่วนของ Order Block ชุดล่างเลยเนาะ ประมาณนี้ ต่อไปครับ BNB BNB เพิ่งย่อมาให้นะครับ เรามาดูนะครับว่า BNB เนี่ยตอนนี้อยู่ในโซนไหน ตอนนี้เนี่ย BNB นะครับอยู่ในโซนของ OB ชุดนี้ครับ ซึ่งสามารถงัด buy ได้ไหมสามารถงัด buy ได้นะ และอย่าลืมตั้ง SL ด้วยนะครับ SL ใกล้อยู่นะ SL 750 จุดนะครับ แล้วก็ TP ด้านบนครับ เนื่องจากด้านบนเนี่ยแอดมองเป็นสภาพคล่องแล้ว นะครับมีโอกาสขึ้นไปเคลียร์ค่อนข้างสูงเลยแหละ ปึ๊บตัวนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพคล่องนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับกับแนวโน้มวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างของ BNB นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ SL นะครับอยู่ด้านล่างเลย TP นะครับอยู่ด้านบน อย่าลืมแบ่งเก็บระหว่างทางด้วยนะคุณผู้ชม โอเคก็จบลงแล้วครับคลิปในวันนี้นะ ก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ